อ่ะนะครับบรรยากาศที่แอนฟิลด์ใน
ครับ โอ้โหควันคุ้งเลยอ่ะ
วันอาทิตย์นี้ นะครับก็คงจะ
อืม
ดูเดือดแหละนะส่งเรียกว่าส่งท้ายนัดส่งท้าย ก่อนที่จะไปชิงแชมเปี้ยนส์ลีก
อยู่ดีไม่ว่าดีต้องมาลุ้นนัดสุดท้ายกันซะงั้นนะฮะลิเวอร์พูลครับ
อืม ก็แค่ชนะก็จบนะใช่ไหม
หลุดมา หลุดมากี่นัดแล้วนะฮะเอเวอร์ตันสโต๊กเวสต์บรอม
ก็เวสต์บรอมอืม อืม
แพ้เชลซี
ใช่
สี่นัดหลังในเกมลีกนี่
ก็แทนที่นัดสุดท้ายเนี่ยจะได้แบบว่าพักตัวผู้เล่นหน่อยนะ
ยังไม่ชนะเลยนะ ใช่นะ
นะครับก็ก็ยังต้องเครียดอยู่นะ อ่าแต่ว่า ก็ถ้าว่าด้วยโอกาสเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีโอกาสมากกว่าแหละ
ครับ
แต่ก็เหมือนกับวันที่เจอสโต๊กวันที่เจอเวสต์บรอม
ต้องทำอะไรบ้างครับลิเวอร์พูลถึงจะชนะไบรตันได้
ก็ยิงให้เยอะกว่าไบรตันแค่นั้นแหละ
โอเคเออง่ายที่สุดนะฮะ
เออง่ายสุดแล้วไบรตันเขาเพิ่งชนะแมนยูมาด้วยนะ
ยิงให้เยอะกว่าไบรตัน เออ
อ่ะก็ดูแล้ว
แล้วคริสฮิลตันนี่
สามตัวหน้าก็ยังต้องลงอ่ะนะ
เป็นตัวเลือกในกุนซือยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยนะ
อืม
แต่รอดตกชั้นไปแล้วนะ
รอดละรอดละรอดละ
ไบรตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความกดดันเรื่องของ อ่าแรงเรียกแรงขับภายในเนี่ย
อืม
มันอาจจะ ชิลหน่อยฮะเออคงไม่ได้แบบโอ้โหต้องต้องวิ่งอะไรขนาดนั้น
อืม นะจริงๆก็น่า
นะแต่ก็ไม่รู้นะ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคือ บางทีมันอาจชนะไม่พอไง
เออ
มันเป็นมันเป็นสถานการณ์แบบนี้ไงคือไม่ใช่ชนะไม่พอหมายถึงว่า
อืมอืม
แค่แค่ไม่แพ้ไม่พอ
ใช่มันต้องชนะไง
หมายถึงลิเวอร์พูลน่ะเออมันมันถึงต้องชนะเออคือเสมอไม่พอว่าอย่างนั้นน่ะ
มันต้องชนะ ครับครับครับอืม
ซึ่ง การมาเยือนแอนฟิลด์เนี่ยคือดูแล้วไบรตันก็คง เป็นรองเยอะอะแต่ว่าอย่าลืมว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ฮัดเดอร์ฟิลด์เขายังทำได้เลย
บุกไปยังเสมอแมนซิตี้มาได้นะฮะเออ
เออนะเขาก็ยังทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถามว่ามีช่องทางพลิกล็อกไหมมันก็เป็นไปได้แต่
อือหือ
คือผมมองว่าลิเวอร์พูลก็คงจะใส่เกมนี้แบบเต็มที่อีกนัดหนึ่งเพื่อ
ผมเชื่อว่าต้องมองว่าเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศ สองนัดที่เหลืออยู่
อืม
นัดนี้คือนัดชิงชนะเลิศนัดที่หนึ่ง
อืม
ต้องใส่ให้เหมือนเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าคล็อปจัดเต็ม
อืมน่าจะจัดเต็ม
ในเรื่องตัวผู้เล่นคือชุดที่จะเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกลงเล่นอันนี้แน่นอน
อืม
นะฮะตัวจริงจะได้กลับมาครบหมดนะครับ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถยิงหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันได้ได้เปรียบเยอะๆจริงๆอ่ะนำนำพอสมควรสองลูกสามลูกได้เนี่ยก็อาจจะทยอยถอด
ครับ อืม ครับ
ผู้เล่นออกไปนะครับ
นะฮะ
ก็ยังมีเวลาในการพักฟื้นอยู่เยอะร่วมๆสองอาทิตย์นั่นแหละใช่ไหม
ประมาณสองสัปดาห์ใช่ครับนะฮะ
นะเพราะฉะนั้น
ไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ใช่ไม่น่าเป็นห่วงเรื่องความฟิตเล่นแต่เก้าสิบนาทีได้แหละถ้าจะเปลี่ยนออกก็คือเปลี่ยนในเรื่องของกลัวเสี่ยงเจ็บแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองนะครับ
นะ
สามศูนย์
น่าจะทำได้นะ
สามศูนย์
เอออ่ะก็
ลิเวอร์พูลชนะสามศูนย์ครับ
สามศูนย์เลยเหรอ ผมให้ผมให้สี่หนึ่งแล้วกันนะ
โดนสักลูกหนึ่ง
โดนสักลูกหนึ่งนะครับเอาละ
โอเค
ก็คงไม่พลาดแหละสำหรับ เดอะค็อปนะครับแฟนๆก็ก็คือจริงๆแล้วถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับผม ก็ไม่ต้องโทษใคร
สำหรับเกมนี้นะ
เออ
ก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายไง
ออกไปในฐานะแชมป์เก่าเนี่ยฮะ
ไปไหนแชมป์เก่าไปเลยนะง่ายง่ายกว่าด้วย
ทุบ ทุบหม้ออันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เรียกทุบหม้อข้าวนะกระทืบหม้อข้าวนะ
เออ กระทืบมาเข้านะง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ชนะเรอัลมาดริดง่ายกว่าชนะไบรตัน
ไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหต้องเล่นสองนัดเล่นนัดเดียวพอเออคิดอย่างนี้ก็ดีนะ
นัดเดียวเลยจบ ง่ายกว่านะงั้นนัดนี้แพ้ไปเลยแล้วกัน
เออ เออ
<laughs> อ่ะอ่ะโอเคคุณยักษ์บอกว่า สามศูนย์ ผมว่า สี่หนึ่งลิเวอร์พูลคงไม่พลาดหรอกนะครับ
ครับ ครับผม